Welcome เด็กๆ ลูกๆ แล้วก็น้องๆ ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้นะพิมพ์เต็มที่เลย เพราะว่าจะเลี้ยงฉลองให้กับหนูเอรี่แล้วก็อาร์ตี้ในวันที่เขาจะเริ่มทำความรู้จักกันจ้ะ
สรุปแกโอเคจริงๆเหรอไอการคุมถุงยางอะไรเนี่ย
คุมถุงชนค่ะเพื่อน คือฉันเนี่ยก็ไม่โอเค ในนั่นนะก็ไม่โอเคเหมือนกัน แต่ก็มาให้มันจบๆไปถือว่ามาหาเรื่องปาร์ตี้กินของฟรีแล้วกันนะ
วันนี้อาจจะเป็นก้าวแรกที่เขาจะเริ่มพูดคุยกัน แต่อีกไม่กี่วันนะพิมพ์ก็จะประกาศมั่นให้ทั้งคู่จ้า
ฮะ อะไรแม่
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะอาร์ตี้มีคนจองแล้ว
ว้ายเดี๋ยว นี่ใครอ่ะ แม่ไม่ได้เชิญนะ
อาร์ตี้เป็นคนเชิญเองครับ
โอ้ย
เพราะวิวเป็นแฟนอาร์ตี้ เป็นความรักที่อาร์ตี้เลือกเองครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ แฟน
อาร์ตี้ อาร์ตี้คิดว่าแม่โง่เหรอ ดูก็รู้ว่าผู้หญิงแบบนี้เนี่ย อาร์ตี้จ้างมาเพื่อที่จะมาหักหน้าแม่ จะบอกให้นะ ไอ้หนังสือขายดี สู้แม่แต่แม่สู้กลับเนี่ย แม่อ่านหมดเล่มแล้วนะ แล้วก็เหมามาหมดโรงพิมพ์แล้วด้วย
โป๊ตั้งแต่วินาทีแรกแบบนี้ แกก็เกมดิวะเอลี่
ฉันก็นึกว่านายอาร์ตี้เนี่ยจะจัดการได้ดีกว่านี้ซะอีก พึ่งไม่ได้เลย สงสัยเนี่ยคงจะต้องเดือดร้อนมาถึงฉันอีกแน่
แล้วแกจะทำไงต่อวะ
ๆ ก็ต้องหวังพึ่งแต้มบุญในนั่นแล้วล่ะ ว่ายังจะพอมีเหลืออยู่ไหม รวมถึงฉันด้วย
ฮัลโหลอาร์ตี้ my friend กูกลับมา support มึงแล้วเพื่อน
ไอ้แบม
สวัสดีครับนะพิมพ์ สวัสดีครับ
แบมหลานรักมาได้จังหวะพอดีเลยนะ
มีงานปาร์ตี้ใหญ่ขนาดนี้ไม่ชวนผมเลยนะครับ ผมจะได้เลื่อน flight บินให้กลับมาเร็วกว่านี้ ว่าแต่จัดงานปาร์ตี้ใหญ่ขนาดนี้งานอะไรครับ
อยู่ดีๆ ก็จะให้กูคบกับเอลี่ แล้วก็ให้มั่นกัน อนาคตอ่ะคงบังคับให้แต่งงานกันเหมือนตามสูตรเป๊ะเลยอ่ะ ทำโดยไม่แคร์เลยว่าวัยรุ่นอ่ะแปลว่าอิสระ
แล้วไหนวะเอลี่
Sorry นะ ที่ฉันไม่เล่นเกมเก่าๆของแม่พวกเราทั้งคู่อะ
อืม น่าเสียดาย แต่กูถามได้ปะวะ ว่าทำไม
เป็นเพราะกูคบกับคนอื่นอยู่มั้ง
ฮะ ใครวะ
เนี่ย
Oh baby เชื่อฉันเถอะว่าเธอน่ะเกิดมาเป็นของฉัน ไม่รักเธอได้ยังไงก็เราน่ะเกิดมาเพื่อรักกัน